โอ้ย วาสนาพี่นี้สิ้น สิ้น นา ใส่ผู้ใดใส่แนมเออ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ นอ เอาแล้วบัดนี้เมื่อนี้เป็นวันเต้ากองบุญคุณพอคนก็มาอ่านแน่นเป็นลุงพวงหามมีทั้งเขาและน้ำและตกแต่งของทานไปบอกหลานเงินเหนือเปล่าคนเงินไก่ทั้งเหนือไก่ก็พากันมาซอยคนละเล็กละน้อยประสงค์สร้างส่วนทานผมบ่เห็นย้อนสิได้ซอยบางส่งไปหาองค์ธรณีบูอยู่ปัตตภีเพื่อนจังมายืนนั่งหาดเงินวิญญาณสิได้กล่าว หมอลำสิริพร ไปจัดพระเขาในเรื่อง ว่าอิมัสสมิงฐานีอิมานิ ขาทนียะสปริวรานิเปตานังมาตาปิตุ อาทีนังยาตกานังโภชนถายะนิยาเทมิ จัง มายืนนักหานจนวิญญาณสิได้กล่าวมาบอกเป่าให้หูวิญญาณเจ้าไปอยู่ใส่ สิอยู่ไกลหรือไกลเชิญเด้อให้เป่าดวนมวลหมู่เจ้าพี่น้องกันมาหัวบ่หัวปุ่น มีทั้งขุนแต่งผ้าเฮือนซานกระตกแต่ง ลูกและขุนแต่งให้พาเขาให้รับเอาให้มากินข้าวน้ำโภชนาอาหาร มีของหวานของเขา ให้เต้ามาอย่ารอสาผมเดชะมาเอิญ เจิญเด้อ โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ว่าเจ้า เจ้าวิญญาณให้เขาความมาวางปีความดอกหมอลำนั่นกระมวลหัวให้มาดูมาต่อนำกันในแจงหงตะวันสวยทั่ว คนผลทานนั่นให้รับเอาแล้วจังเยอะมือเท่าวันท่าวาสาธุสาธุเด้อโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ในวันนี้วิญญาณที่ได้ ย จา ยมทูตบับลา จากแล้วหนอ สุดจะท้อจากแล้วหนอน้ำตาคอ ลูกนี้ขอผัวนี้ขอพ่อแม่นี้ขอ เอื้อยอ้ายน้องนี้ขอส่งวิญญาณสู่ชิม มานให้วิญญาณของน้องเป็นจงมีสุข อย่ามีทุกข์อุดในใจในสวรรค์ ลูกผัวพ่อแม่พี่น้อง นี้นะ จะทำบุญให้ ทุกวัน โอ้เจ้ากรรมนายเวรให้เห็น ใจ น้องจากไป ไม่หวนกลับ เจ้าลาลับดวงวิญญาณเจ้าดับสูญ ขอกุศลผลบุญให้เกื้อ กูล ผัวของเจ้าทำบุญ พ่อแม่พี่น้องของเจ้า ทำบุญ ในวันนี้ ให้มี ใคร ลานางเอ้ยอันมาเงินคำแก้วอันมาเงินคำแก้วแนวทานเมื่อนี้มีเงินปีและน้องลูกทานไม่แม่นสวง หวังแม่เพิ่นนั้นพ้นจากทุกข์ให้ถึงสุขอย่าสิมีความทุกข์ในหงย่องอยู่เทิงป่ามันบุญมา พลาหอดให้ลงมาเกิดใหม่ เด้อแม่เด้อของที่ท่านเมื่อนี้เงินที่ท่านเมื่อนี้ต้นดกเถิงเด้อของที่ท่านเมื่อนี้วิญญาณเจ้าให้รับเอาต้นดกเพิงเด้อเสาเอกเจ้าปราสาทราชวังมีทั้งหมอนทั้งเตียงสาดที่นอนก็มีความ ลูกเจ้ายอม โอ้ย ลูกเจ้ายอมบวชให้ ผัวเจ้ายอมทำให้ พ่อแม่ เอ้ยเพิ่นได้ ยอมทำให้เฮือนซ่านกระตกแต่ง มีทั้งวีทั้งแหวน โอ้ยเดนอให้ก็ยังอวดโอ้ยเงินเจ้า จังแม่นเดียกันแลนมี โอ้ หล่าเอ้ยเพิ่นว่าเงินคำแก้วมันเป็นของหายากเพื่อสิได้ตะละบาทตะละเบียมันยากมันซ่าเงินคำกำแก้วมื้อนี้ปาดมาแล้วแบ่ง20จังซี่เอา อันนี้ เก็บศีลกินทานนำป้าดบางหันรางวัลก็มาแล้ว อายมอบให้เบิดเลย เอา นี่ นะ ขาโมขานะมาโมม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 านะขาโมขานะมาโมมานะมาโมมานะมาโมมาสิ่งใดที่สนุกสิ่งใดที่สนุกสนานสิ่งใดที่ม่วนซื่นสิ่งใดที่โฮเซลนับตั้งแต่วันที่ข้าพเจ้ารับขันดอกไม้ เมื่อ นั้นข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ปักหลักให้ของผู้กำลังใจเป็นผู้ปักหลักให้ ให้ด้วยนะให้ด้วยโมให้ด้วยอิติปิโสนะโมพุทธายะข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รับขันดอกไม้รับไว้ตั้งแต่เบื้องบนรับไว้แล้วนางจงขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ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 ขันโมขันนะห้าโมห้านะขันโมขันนะห้าโมห้าข้าพเจ้าขอยกขันดอกไม้กลับคืนให้สู่สังขารนั้นสังขารผู้แปรจากธาตุสี่เป็นขันธ์ห้าจากขันธ์ห้าเป็นขันธ์สี่นะสี่โมสี่นะห้าโมห้านะขันโมขันนะขันโมขันบัดนี้ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้วิญญาณที่ล่วงลับดับขันธ์ของข้าพเจ้าเป็นผู้รับขันแต่งขันให้บัดนี้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมสิ่งใดที่ได้สลังพังพลาดต่อหน้าและรับหลังก็ดีด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีด้วยวาจาก็ดีข้าพเจ้าขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกัมมัสโกมิกัมมทายโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโนยังกัมมังกริสามิวาปะกังวาตัดนะตะโนตัดนะครึ่งโมครึ่งนะครึ่งโมครึ่งตัดคนละสินส่วนนะโมโมมานะโมโมมาโอมนะมะศิวะนะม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 ะ ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา บัดนี้ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน นะพ่อโมพ่อ นะแม่โมแม่ นะแม่โมแม่ นะพ่อโมพ่อ พ่อ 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 ป้า เจ้าคือเป่าแคนม่วนแท้ พ่อใหญ่สู โอ้ย พ่อใหญ่สูเป่าแคนม่วนเนาะ โอ้ย โอ้ย ละนอน เอาล่ะพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าซุมื้อนี้ตกมา 2500 โลกาโลกไปวันอัศจรรย์แต่เดือดร้อน คนเฮานั้นย้อนเดือดร้อน มีแต่เรื่องเดือดร้อนกันทุกทีไปหมด